สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับ MixzeeKung เทเลวิชันนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงความรู้สึกที่ผมไปดู Kimi No Na wa หรือ Your Name หรือชื่อไทยคือ หลับตาฝันถึงชื่อเธอนะครับ นะครับผมผมเห็นคลิปคุณเจ๋งแล้วเขาพูดดีมากก็เลยแบบอยากจะพูดเอออยากจะทำคลิปเหมือนเขาบ้างนะครับก็ ไม่ได้อัพคลิปอัพคลิปอัพคลิปมานานเลยก็ หลังจากไปดูมาก็อยากจะพูดสักนิดนึงนะครับที่จริงอยากจะทำเรื่อง พูดแบบเกี่ยวกับความรู้สึกหลังดูอย่างเงี้ยตั้งแต่ Civil War นะผมอยากทำมานานมากแล้วจริงๆนะแต่ยังไม่มีคือขี้เกียจเอาง่ายๆนะผมโอเคเรามาพูดถึงเรื่องเอ่อมาพูดถึงความรู้สึกที่ผมไปดู Kimi No Na wa หรือ Your Name หรือชื่อหลับตาฝันถึงชื่อเธอนะครับผม โอเคความรู้สึกเอ่ออย่างแรกที่ทำให้ผม ชอบมันมากๆเลยคือ ภาพครับภาพมันสวยมากภาพมันสวยจริงๆนะผมมันแบบ ไงอะนะครับแสงสีมาเต็มอะไรพวกเนี้ยครับโอ้โหผมมีความรู้สึกแบบโอ้โหตะการตานะคือไม่อยากจะอ่านซับอะอยากจะดูภาพมันแทนนะผมเออจะบอกไว้ให้นะครับคือเรื่องนี้จะไม่มีซับจะมีภาคไทยครับจะไม่มีภาคไทย จะมีแต่ซับไทยนะครับที่เป็นลิขสิทธิ์ของ เออที่เป็นลิขสิทธิ์แท้ๆครับไม่ใช่แบบ ยังไงเอาไปพากเองเนี่ยนั่นเป็นผลงานอิสระนะครับผมโอเคถ้าพากเองนี่ก็คือผลงานอิสระนะครับผมโอเคแล้วก็ เอ่มไอ ก็คือฉากจบของมันทำให้ผม ยอมรับได้นะปกติถ้ามันจบแบบค้างคา อ่ะ spoil นิดหน่อยอันนี้ตอนนี้ spoil นิดหน่อยคือมันจบแบบค้างคานะผม ปกติอะถ้ามันมันมันคือสำหรับผมอะจบแบบเนี้ยถือว่าสำหรับผมอะโอเคละโอเคมากๆละแต่สำหรับคนอื่นอะผมไม่รู้ว่ามันจะค้างคาไหมนะเรื่องนี้ไม่มีภาคสองแน่นอนเชื่อดิ และจบการจบแบบเนี้ยทำให้ผมยอมรับได้เพราะว่ามันมีตอนหลายตอนนะที่ทำเหมือนทำท่าเหมือนจะจบแต่มันก็ไม่จบ แล้วก็อีกสักแป๊บนึงทำท่าเหมือนจะจบแล้วก็ไม่จบคือไอตอนที่ทำท่าจะจบอะครับมันผมไม่อยากให้มันจบเลยนะแต่มันก็ไม่จบนะ มันหักมุมอย่างเงี้ยมาเรื่อยๆจนกว่าแบบ จนมาถึงตอนจบตอนสุดท้ายครับทำให้ผมยอมรับได้คือผมเป็นคนชอบเดาเนื้อเรื่อง ตอนแง่หน้าไง เดาเนื้อเรื่องว่าแบบจะเป็นยังไงซึ่งถ้าผมเดาไม่ถูกใช่ไหมผมก็อยากเดาอีกคือมันแบบเฮ้ย เฮ้ยมันทำให้ผมเดาไม่ถูกได้ผมก็อยากจะเดาอีกแต่ผมก็ไม่ได้เดาเก่งขนาดนั้นก็คือแค่ดูหนังมาเยอะแค่นั้นเองครับผม โอเค โอเคเรื่องอันนี้ก็คือเรื่องที่สองก็คือการเอ่อก็คือการ จบแบบที่ผมยอมรับได้แล้วก็ เอ่อ อืม อ่าใช่ อันที่สามนี่ลืมไปไม่ได้จริงๆ ซึ้งครับ ซึ้งจริงๆ ผมไม่ได้ร้องไห้นะ แต่ผมซึ้งกินใจ ซึ้งกินใจมาจนจนถึงทุกวันเนี้ย ซึ้งแบบซึ้งอ่ะ ไม่รู้จะพูดยังไง คือซึ้งกินใจยาวๆไป คือถ้าผมโตไปแล้วผมนึกถึงเรื่องนี้ ผมก็ยังอยากจะย้อนกลับมาดูนะ จริงๆนะ คือมีอะไรที่เป็น product ของมันที่เป็นแบบ เอ่อ ของที่มันเกี่ยวกับเรื่องเนี้ยผมแบบมีเงินผมอยากซื้อนะ ซื้อซะหมดเลยอะ จริงๆผมยังซึ้งอยู่เลยเนี่ย ตอนนี้อยากไปดูรอบรอบสอง อ่า แล้วก็ข้อแนะนำนะครับสำหรับคนที่กำลังจะไปดูก็คือ ควรจะดูสองรอบเป็นอย่างต่ำนะครับ สองรอบ คือคุณไปดูนะครับ คุณไปดูเถอะครับ ไอ้เรื่องเนี้ย มันไม่เป็นไรหรอก คือจริงๆนะ มันไม่เสียเวลานะ มันไม่ได้เสียเวลากับการดูในเรื่องที่ดีขนาดนี้นะ มันคุณไม่ต้องคิดถึงเวลาหรอกครับ คุณไปดูเอาเนื้อเรื่อง เสพเนื้อเรื่องเอาเงี้ย โอ้โห แจ่มครับผม อย่าไปแบบสนเรื่องเวลานะครับผม คือหาเวลาว่างเอาง่ายๆนะ เวลาว่างเลย แล้วคุณก็ไม่ต้องคิดเลยว่าเวลาว่างนั้น คุณจะต้องมาคิดว่ามีงานอะไรค้างในข้างหน้าอย่างเงี้ย คุณปล่อยวางไปเลย ปล่อยวางไอ้พวกนี้ไปดูหนังเรื่องเนี้ย แล้วจะสนุกมากนะครับผม อาจจะร้องไห้เลยก็ได้ ตอนนั้นผมอาจจะคิดมาก ก็เลยแบบไม่ได้ซึ้งอะไรมากนะ แต่ไม่ได้ผมเออไม่ได้ไม่ได้ซึ้ง ไม่ใช่ไม่ได้ซึ้ง ก็คือแบบไม่ได้ร้องไห้แล้ววันนี้ก็เสียใจนะที่ไม่ได้ร้องไห้ เพื่อนผมร้องไห้ก็ก็เกือบหมดนะ ไปกันเจ็ดคน ก็ไปกันเจ็ดคน ร้องไห้สี่คนนะ ถ้าจำไม่ผิด ผมไม่ได้ร้องอ่ะ แต่ซึ้งซึ้งจริงๆซึ้งนะ ชอบเรื่องนี้นะครับผม โอเค คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ และผมขอบอกไว้อย่างหนึ่งนะครับสำหรับคนที่กำลังจะไปดู หรือคนที่ไม่ได้อยากไปดู เพราะว่าคิดว่ามันเป็นหนังการ์ตูนอนิเมะกระจอกงอกง่อย ปัญญาอ่อนนะครับผม เออ กันไปดู คุณอย่าคิดแบบนี้นะครับ ถ้าคุณคิดอย่างนี้ คุณอาจจะพลาดเรื่องที่ดีที่สุดในปี สองพันสิบหก ปีนี้ไปเลยก็ได้นะครับ โอเค สำหรับผมนี่ซึ้งกินใจ โอเค บ๊ายบาย